สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองระพีพัฒน์ค่ะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปดูสถานการณ์น้ำที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตีนสะพานที่จะข้ามไปอำเภอท่าเรือแล้วนะคะ จะสังเกตว่าสองข้างทาง ก็มีชาวบ้านอพยพหนีน้ำขึ้นมาอยู่ตามข้างถนนเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานฝั่งข้างหน้าก็คือตลาดท่าเรือค่ะทุกคนและนี่ คือแม่น้ำป่าสัก บริเวณตลาดท่าเรือค่ะ จะสังเกตว่ามีเรือกู้ภัยคอยให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านในบริเวณนี้ด้วยนะคะ มาดูฝั่งตลาดสดท่าเรือกันบ้างค่ะ เห็นภาพแล้วก็ไม่ต้องบรรยายเลยค่ะทุกคน ที่เห็นหลังคาโดมปริ่มน้ำอยู่ตรงนั้นก็คือตลาดสดท่าเรือค่ะ น้ำเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปกลางสะพาน แล้วก็ไปดูความเชี่ยวของน้ำนะคะ ที่อยู่กลางแม่น้ำกันค่ะ ว่าไหลเชี่ยวไหลแรงขนาดไหน น้ำเยอะจริงๆค่ะทุกคนอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ เวลาที่เราถ่ายกันตอนนี้นะคะ คือเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ปีที่แล้วจำได้ไหมคะทุกคนน้ำก็ท่วมนะคะ ที่อำเภอท่าเรือณจุดนี้เราได้เคยนำเสนอไว้ เดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูท้ายคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะย้อนอดีตว่าอำเภอท่าเรือณจุดนี้เคยท่วมระดับไหนเมื่อปีที่แล้ว ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ เราจะแปะไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูจุดอื่นๆของอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างค่ะ เราขับรถมาอีกนิดนึงก็มาถึงซอยตรงนี้ค่ะทุกคนถ้าใครจำได้ตรงนี้คือวัดกลางค่ะ เข้าไปในซอยนี้ก็คือไปวัดกลาง แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะอ้อมมาทางนี้พาทุกคนเข้าไปหลังวัดกลางค่ะ ว่าสถานการณ์น้ำหลังวัดกลางเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะทุกคนมาถึงแล้วค่ะหลังวัดกลาง น้ำเยอะจริงๆเลยค่ะ น่าเป็นห่วงชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องแถวชุมชนหลังวัดกลางนี่นะคะ คือน้ำเยอะเต็มไปหมดทุกซอยเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูปริมาณน้ำค่ะ คือ ดูจากรถเก๋งเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันบนถนนเส้นที่มาจากวัดกลางมุ่งหน้าผ่านโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล แล้วก็จะข้ามทางรถไฟข้างหน้า ถนนเส้นนี้ใช้งานได้ตามปกติค่ะทุกคนไม่มีน้ำท่วม และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนักๆเลยก็จะเป็นตลาดสดท่าเรือนะคะ ติดกับแม่น้ำป่าสัก น้ำล้นแม่น้ำขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็หลังวัดกลางทางนู้นนะคะ น้ำก็เยอะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านพ้นวิกฤตน้ำครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย